สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชุดก้นชาร์จ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี หรือว่ารุ่นใกล้เคียงครับ เอาแบบง่ายๆบ้านๆ ค่อยๆทำตามนะครับ ทำได้แน่นอน เหมือนจะยากครับรุ่นนี้แต่ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ ไมค์ไม่ดังอย่างเดียว แอดก็จะเปลี่ยนเฉพาะไมค์ครับ แต่จะแกะให้ดูว่าถ้าเราเปลี่ยนสายแพรทั้งชุด เปลี่ยนทั้งชุดก้นชาร์จจะเป็นยังไง วิธีการเปลี่ยนแบบไหน ขั้นแรกครับ ก่อนจะซ่อมเราต้องถอดเครื่องให้เป็นก่อน ขั้นแรกครับใช้ลมอุ่นหรือว่าลมร้อนครับ เป่าเบาๆ แล้วก็ใช้แผ่นพลาสติกครับ ค่อยๆแคะตรงที่ฝาหลังออก แล้วก็ไล่ไปตามขอบครับ มันจะเป็นกาวสองหน้าครับที่วางระหว่างบอดี้กับฝาหลัง ภายใต้ฝาหลังครับไม่มีสายแพรใดๆสำหรับรุ่นนี้ การแกะรูดได้เลยครับ ระวังนิดหน่อยแค่อย่าให้ฝาหลังงอก็พอ กับอีกอย่างหนึ่งครับ ตรงกล้องหลัง ระวังอย่าให้โดนนะครับ กล้องจะมัว นี่ครับ พอถอดฝาหลังเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ ต่อมาครับให้เราขันสกรูก้น เนื่องจากชุดแพรชาร์จนะครับ จะอยู่ด้านล่างทั้งหมดเลย ให้เราทำการปิดเครื่องให้สนิทครับ แล้วก็ขันสกรูออกให้หมด พอเราขันสกรูออกเสร็จ ให้เรายกตัวลำโพงตัวสีดำ ออกจากด้านท้ายของเครื่อง ต้องค่อยๆแกะค่อยๆแงะนะครับ จุดนี้สำคัญมาก ต่อมากรณีตูดชาร์จเสีย ไมค์ไม่ดัง ไม่อ่านซิมครับ เราจะเปลี่ยนยกชุดเลย ก็ทำการใช้ปลายเล็บของเรานะครับ ค่อยๆแคะสายแพรสแกนนิ้วด้านหน้าออก ค่อยๆแคะสายแพรระหว่างเครื่องออกครับ ต่อมาให้เราค่อยๆแคะชุดก้นชาร์จออกจากตัวบอดี้ ตรงนี้ครับสำคัญต้องค่อยๆทำ ถ้าใช้ของมีคมงัดมีคมแงะนะครับ ระวังโดน ไอ ซี หรือว่าจะเป็นพวกซ็อกเก็ตสายแพรต่างๆครับ แตกหักต้องระวังดีๆ นี่ครับออกมาแล้วครับ ก็แกะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆงัดค่อยๆแงะออกมา อย่างว่าครับ ถ้ากรณีเครื่องไม่อ่านซิมไมค์ไม่ดังชาร์จไม่เข้าครับ แนะนำให้เปลี่ยนทั้งชุดเลยครับ ถึงจะไม่ใช่ของแท้แต่ก็ใช้งานได้ตามปกติ อาจจะมีผลเรื่องสัญญาณนิดหน่อยครับ แต่อาการที่ได้มาวันนี้ครับก็คือไมค์ไม่ดัง แอดก็เลยทำการเปลี่ยนเฉพาะตัวไมค์ครับ ชุดสายแพรก็จะได้เป็นของแท้ตัวเดิมที่ติดมาจากโรงงาน ก็แก้เฉพาะจุดครับ แต่ถ้าท่านใดไม่ใช่ช่างนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนทั้งชุดไปเลย เป็นวิธีการซ่อมเล็กๆน้อยๆครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ